วันนี้เราจะมาพิสูจน์นะคะ สารบอแรกซ์ในลูกชิ้นของเรานะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ผ่านหรือลุ่งหรือลิ่งหรือร่วง โอ้ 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 อ่ะ ตี
ลอง
เอาตักเข้าไป
ไม่ก็มาถ่ายทางนี้นะ เอาแนวนอน เอาแนวนอน
อันนี้พักไว้แล้วก็
เอาให้เห็นการตอด พยายามให้เห็นการตอดให้
นี่ที่กำลังพิสูจน์สารบอแรกซ์อยู่ ถ้ามันมีก็ไม่ทันแล้วนะพวกเธอ
ตายหมดแล้ว
ถ้ามันมีเยอะก็มันพวกเธอก็ไม่ทันแล้วนะ
สะสมในกระเพาะ
เออ ตึงบอแรกซ์ ตึงแอลกอฮอล์ ตึงฟอร์มาลีน ตึงเลเนต
มันบ่จีใหญ่ถึง 100 70 ก็ไปแล้ว
สักกิโล
กิโลนึ่งนะ
น้องเขาอุตส่าห์เอามาแก่นเดียวนี่ ตั๋วจะเอาเป๋นกิโล
นะฮะ ตั๋วผมมี
แห้งปุ๊บ หู
ผ่านนี่ปุ๊บ ตั๋วก็โฆษณาได้เลย
ผ่านละ
ตรวจมาเรียบร้อย
พอแล้ว มันไปมันยุ่งอย่างกับของเขา ผ่านแล้ว ถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ย
ผ่านครับ ผ่าน
ถ้าจะทำคลิปนี่บ่มีอะ ผ่าน ไปตัดต่อจะได้นี่ดูว่าวุ่นวายนี่
เอามา 200 ไหม
โอเคนะคะ ลูกชิ้นของเราผ่านนะคะ ไม่มีสารเจือปนของบอแรกซ์นะคะ โอเค